กลิ้งบอลสี่เหลี่ยมนอก ผสมผสานระหว่างกลิ้งบอลหน้าหลังและซ้ายขวา ด้วยปลายเท้า โฟกัสจุดสัมผัสบอล ยังไม่โฟกัสเป้าหมายอื่น เพื่อให้เข้าใจจุดสัมผัสบอลมากที่สุดก่อน ฝึกแบบธัญพัฒน์ครั้งที่ 27